คุณแม่
จ้าลูกสาวถึงหาลอย
ว่าจะได้บ้านี่ ฮะ
เพิ่นถึงหาลอย
โอ้ก็ดีตัวเนาะ
หมู่เพิ่นก็ถือลาเขาสือขึ้นสือลงเนาะ
บ่
เขาสือสิบหกสิบเจ็ด
ครับ
นั่นเขาถือหลายคนตัวนี้ ป้าน
อีแม่ได้ติปปากลายหนึ่ง
เพิ่นได้ติปเพิ่นให้นั่นพันหนึ่ง
โอ้
ครับ
ได้ติปหลายตัวนี้พี่น้องผู้ใดซื้อก็เอาติปมาให้อีแม่นี่เด้อ
ลูกสาวอีกสองพัน
ลูกสาวสองพันเพิ่นถึง้หาลอย
โอ อีแม่ลงทุนไปร้อยหนึ่งบ่
อีแม่ก็มาที่กันเนาะแม่หันไปร้ายเนาะแม่เนาะผมเห็นอยู่ผมบ่
บ่ได้หลาย
บ่บอกว่าได้เท่าใด
โอเค
อำใหม่เนาะแม่เนาะ
ตามนั่นละพี่น้องนะคะก็ถือว่าโชคว่าหมานอยู่ อ่ะผู้ใด
เพิ่นก็ยังว่าถามว่าซุมเจ้าซุมบรรทายคลิปเพิ่นไหนจักร้อยจักบาทเพิ่น
บ่ได้ถือ
ซุมเพิ่นบ่ถือ
บ่ได้
ครับ
ซุมเพิ่นบ่ซื้อ
ซื้อ
ครับ
บ่ซื้อสามตัว
ซื้อสามตู้เนาะ
ผมซื้อสามตัวครับ ผมไปซื้อสามตัว
บัดบัดนี้มันผัดหลายเจ้าในแม่
มันหลายเจ้าเนาะ
แล้วบัดนี้แจ็คสิเอาผู้ใด
ผมก็เสียดาย
แม่น
ก็เลยแบบคันโอ้ยคันสองตัวมันก็หลายเนาะ
เนาะ
ผู้นั้นผู้นี้ก็
ผมก็คิดเสียดายย้อนหลังดอก
แม่น
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
สิบเจ็ดสิบเจ็ดเนาะ
ครับ ครับ
อืมเสียดายเนาะ
ลูกอัน
ผมเสียดายย้อนหลัง
คำแม่นเพิ่นบ่เล่นเลขหมู่นั่นเพิ่นสินัก
ครับ
อืมกะนาลาปัญหาซุมหนูก็เล่นเลขหลายคนน่ะ
มันหลายคนเนาะมันก็บ่มั่นใจคือยายก็ด้นๆจังแป๊กกันหยังวะ
ครับ ครับ
เนาะ
คันเพิ่นสิให้น่ะบ่ ต่อต่อต่อไว้พ่อใหญ่คอยเห็นบ่ไปถึงพ่อใหญ่คอย
แต่ว่างวดนี้ล่ะสิแปลกน้ำอยู่
<laughs> อยู่ว่าแป๊กว่าเนาะ
เอาอีหลีเพราะว่าบางหามันบ่แปลกสำหรับหนูแต่แปลกสำหรับแม่กับผู้ใดที่โชคดีนำก็ดีใจนำแต่ว่างวดนี้ก็สิรอ
เนาะ แม่น เราเบิ่งหาเพิ่นให้เนาะ
โอ้ย
ครับ
จังว่าสิท้าว่าสิอันนี้เพิ่น คันคันคำมาแล้วพ่อใหญ่ว่า
ครับ มันบ่แม่น
คันมาแล้วเลี้ยงบ่ได้เด้คันคำ
ครับ
บ่เป็นหยังก็ให้
ก็ตามประเพณีแม่น่ะเอามื้อเช้า
ก็ให้อีแม่เฮ็ดมื้ออื่น
มื้ออื่นเช้าแม่เฮ็ดก็ได้
ให้
ครับ
เพราะว่าคันสิเฮ็ดเดียนเนี่ยคำหมากอกยาก็บ่มีสิได้เตรียม
เฮ็ดเองก็ได้
ครับ แม่นแม่นต้องเฮ็ดให้มันครบเนาะแม่เนาะ
เฮ็ดให้มันครบ
บ่เป็นหยังดอกเขาซื้อมาก็ให้เพิ่นเฮ็
เฮ็ดตามประเพณีพร้อม
เออเฮ็ดตามประเพณีที่
ดเอาเองก็ได้เนาะแม่เนาะ
ก็เฮ็ดตอนเช้า
เออคำหมากสอง คำแล้วก็ยาสองกอก
ค่ะ
ครับ
ค่ะแม่
มันเท่านั้นแหละอันนี้สิจำใส่อันก็ปาดปาดแล้วก็ตั้งให้เพิ่นแล้วก็แล้ว
อืม
ครับ
เอาพอเป็นพิธีเนาะแม่
พอเป็นเวทีซื่อๆ
ครับ
อืม
เราบ่ได้มักอันนั้นในในไฮ่ในนาเนี่ย
เพิ่นก็บ่เรื่องมากหรอกเนาะแม่เนาะ
มันหนักมันหนัก
เพิ่นบ่ได้มา
อืม
เอา
สิมา อันนี้อันนี้คันสิมาขอเพิ่นนั่นน้ำให้น้ำหน้า
ค่ะ
บ่ให้
ครับ
เราบ่มัก
อืม
อันเพิ่นสิให้ให้เองเด้มองนอนอยู่ก็ได้
ไอ
นี่หมอง้นอน เพิ่นมาบอกตรงนี้ล่ะ
เฮ้ย บ่มองนี่บ่เดี๋ยวนี้
<laughs> หมองนอน
มันนอนลงเลย
โอ
นอนอยู่เปนี่ล่ะ
โยน้ไปโยนมาแล้วยินแต่ว่า
เดี๋ยวนะแม่ขอโทษ อ่า
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
ค่ะ
แน่แบบนี้อ้าว
โอ
นอน้คือบ่ได้นอนน่ะแป้อันนี้นั่น
มองนี่บ่แม่
แป้ขาดอันนี้แล้ว
โอ้พี่น้อง มองได้เลขสิบเจ็ดคือมองนี่พี่น้อง
นอนไปนอนมา
แนมหาคนก็บ่เห็น
ลุกขึ้นมาพ่อใหญ่จะมากินเขาบ่ขึ้นไปเลยเถียงมันลงไปให้หน้าหมาหา มิดเสียบเงียบ
ค่ะ
ครับ
อื
บ่มีไผ
บ่มีไผจักคน
ม
สิบเจ็ดแล้วสิบเจ็ดแล้วขึ้นหักบ่ลิ้นเล็กหลายกัน
ครับ
ร้อยเดียวบ่
อันผู้ใดมักลิ้นลอยอันผู้ใดมักลิ้นเลียงโอ้
รวยแล้ว
งวดได้งวดนั้นซื้อแต่ซ้ำนี่
ครับ
แล้วก็บ่ซื้อเลขเพิ่นอีกซ้ำ
ครับ เอาความฝันเจ้าของอย่างเดียว
เอาความพันอย่างเดียว
อีแม่ซื้อแบบพอเพียงเจ้าของ
บ่ลิ้นคันลิ้นหลายนั่นโอ้ยเขาเอามานั่นเอาย้ายมาถึงมันสิจักบาทบาทเนี่ยคูณหนาคูณหลัง
มัน ค่ะ
ครับ <laughs> เป็นทาง
ค่ะ
อันนี้
วาวครับ
อันนี้เอาซ้ำเหนียวของเจ้าของก็จบบ่ได้
<laughs> ครับ
ซื้อล้วงเสือครับก็ไปผลบ่วางหัน
แม่ก็ขับไปพุ่นแหล้วเนาะห่มบักขามพุ่นแล้วค่ะ
ครับแม่นอยู่ ผมก็ว่าเห็นแม่อยู่ผมว่าเจตังเขามาเถียงผมเจตังว่าบ่แม่นผมว่า
และ
เอาจะ
แล้วเลี้ยวเห็นพ่อใหญ่อยู่บ่บ้านนี่
เห็นอยู่ครับ
เห็น แล้วหดนั่นอยู่
เขาไปพุ่นเลย
ผมเนี่ยเดินเข้าไป
เพิ่นย่างเข้าไปฮอดพุ่นแล้ว
ผมเนี่ยย่างไปหาพ่อ
โอ้เราว่าอยู่ติ
เพิ่นว่าอยู่เถียงเพิ่นว่าสิมีห่มแดงๆกันเด้อเพิ่นว่า
เอาเมื่อกี้ซะรอบบ่เห็นแม่เลยเพิ่นนี่ว่าเห็นอยู่
เนี่ย เห็นผมมันแนมเห็นอยู่เนาะ
ย่างงูนี้แล้วบ่ได้ไป
ครับ
อื
ใช้แล้วว่าสิไปอันนั้นซอยเพิ่นบ่ต้องไปไปไปเฮ็ดผู้เดียวลาวอ่ะ
ม
ครับ
อืมค่ะสำบายเนาะแม่เนาะมาเป็นหมู่ซื่อๆพี่น้องเป็นตะอยู่ถ้าได้เถียงกะคิดฮอดเด้เนาะ
แม่ คำมากขันอยากเมื่อนี่แหละปลาเขาขูด
ซ้ำเฮือน
ขายลงไปพุ่นแล้วก็นอนอยู่นี่แล้วก็พ่อ
ครับ
อื
ใหญ่ก็ได้
อืมครับ
ม
อยู่สบายสบายเนาะแม่เนาะ
เถียง เถียงเงินแสนพอได้พี่น้องหาขันเอ็ดข้าวโพดได้หลายแสนเป็นแปรล้านแล้ว
น้ำก็นี่แล้วน้ำก็เจาะ
ครับ
เอาละมอง
เอาอันนี้แหละน้ำสาง
มองต้มข้าวโพดอยู่หั่นเนาะแม่นะ
ตรงเขาขูดก็อยู่นี่แหละ
โอ้ใส่น้ำใดเนาะค่ะเนาะ
น้ำได้มดมือก็บ่มดอันนี้
อืม น้ำน้ำดีบ่แม่น้ำงามบ่
ขึ้นจวกจวกหกเม็ดนึงได้เด็ก้เจาะ
โอ ค่ะ
ใส่อันนี้
หกเม็ด
หกเม็ดอันนี้
เอาก็ถือนั่นแท้ตื่นตื่นนึง
โอ้ยมันถือบ่มัน
อืมแถวนี้แถวนี้ก็ประมาณนี้บ่หกเจ็ดเม็ดนี่บ่ค่ะ
เป็นสายน้ำ
อันของเราผัดเลิกก็ได้เห็นเราเจาะบ่มบ่มอยู่
เท่าใดหั่น
ของพ่อใหญ่อันอันนี้ได้เถียง
ครับ
เท่าใดพ่อใหญ่
เถียงยายวิพ่อใหญ่ติ๊กอันนี้
บ่
แต่ผมจักบ่พ่อใหญ่ใหญ่
เดี๋ยว
พ่อใหญ่
บ่จักแล้ว
สรุปแล้วแม่มื้ออื่นจังไปเฮ็ดให้เพิ่นเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าจ้า
มื้ออื่นเขาไปเฮ็ด
ยามเช้ามายายเฮ็ดเองอัน
ครับ
บ่ยาก
สรุปก็คือให้แม่
ให้แม่ขอต่องวด
แม่เป็นผู้แต่งให้เพิ่นผู้ขอเฮาบ่ต้องไปล่วงนำเพิ่นให้เพราะว่าเป็นเจ้าที่ของเพิ่น
ครับให้แม่เป็นผู้แต่ง ครับ
แม่น
คันเฮาไปหลายคนอยากเพิ่นตื่นเนาะ
ตื่นติ
เนาะ
บักสันมาเกี่ยวเขาอยู่ในบ้านน้องกรุงไงพวกอีบีจักบ่พวกอีบี
จะได้อะ
เป็นจั่งใดแม่
โอ้ยก็รู้จักอืมคุ้นๆอยู่
เพิ่นเพิ่นเป็นจั่งใด
มาเกี่ยวเขาเอารถมาจอดไว้นี้ล่ะ
ครับ
จะได้ล่ะแม่
รถเกี่ยวเขามาทาอยู่เมื่อคืนเมื่อวัน
อืม
เอาไปหาหมอบาดหมอว่ามันมีหยังทองก็ดีๆกินยาลงไปคือเก่าสองคืนแม่มาแต่น้องกรุงใหญ่ว่ายายยงไปไม่ไปเบาไม่เล่า
ไปบอกไปครอบเจ้าที่
เขาไปบอกเพิ่นแล้ว
ค่ะ
ว้ายเพิ่นมาแต่น้องกรุงใหญ่บ่เด้อเจ้าที่เจ้าอันให้เจ้าหน้าเอ้ยว่ะ
ครับ
เพิ่นมาอาศัยอยู่นี่แหละอาศัยใน
ค่ะ
ลูกน้ำร้านนี่แหละบอกเพิ่นน้องบักสันพ่ออีบีสันดอกบอก
ค่ะ อื
ครับ
ม
เพิ่นพ่อมันก็บักชงอันบักเพิ่นหัวหล่นหาขายของดีๆน่ะ
ค่ะ อืม อีแม่ลืมบอกหรือเปล่าเพิ่นก็เลย
บ่ได้บอกเพิ่นเพิ่นก็มาเพิ่นก็ขึ้นเลยเพิ่นบ่ได้บอกหยัง
อ๋อบ่
มายายก็บ่ได้เฮ็ดจังได๋เอ้าจักเฮ็ด
ค่ะ
อืม
จังได๋
ถือว่าลวงเพิ่นบ่
อ๋ออีแม่บอกได้ซุมหนูย่างเข้ามานี่
ต้องครอบเพิ่นก่อน
บ่บ่เป็นหยังเห็นหลายมือเห็นอันนี้เพิ่นก็บอกเองอัน
ครับ
บ่แม่นอีแม่ก็คือบอกเด้ซุมหนูกับ่ปากจมค่ำจมหยังอยู่ดอกขออนุญาตถ่ายทำเด้อ
บ แม่น ว้ายเราก็บัด
อืม
จมปากจมคอลงไปเกี่ยวเขาตื่นเศร้าเลยแม่ยายเอ้ย
อ๋อ <laughs> อันนี้ล่ะพี่น้อง
ครับ อืม
เที่มันบิดทองบิดนะไปหาหมอก็เอายามากินก็คือเก่าบ่แม่นได้อันทายจวกจวงบิดพอจะ
ครับ
อัน
ค่ะ
บิดใส่บิดหยังไป
นี้อันนี้ บิดไปบิดมาอันใช้น่ะ
<laughs> ครับ
อันนี้เป็นแบบสิ่งลี้ลับมองบ่เห็นเนาะแม่เนาะก็เป็นแบบว่าปู่ย่าตายายเจ้าของสถานที่เพิ่นอยู่นี่เนาะ
เออ อืมมันก็อยู่นี่
พี่ให้พี่หน้าแล้วเนาะแม่
อื
พี่ให้พี่หน้า
เนาะพี่
ม
แล้วอยู่นี่
ตายแหก
ค่ะ นี่ล่ะพี่น้องนี่ค่ะมองที่แม่ได้หนึ่งเจ็ดก็คืออยู่ในอูที่มองนี่ล่ะ
ในอู้อันนี้แหละมึงเนี่ยมองนี่ได้ได้
นี่มองใด
ครับ
ข้าวเดียวนี่
พี่น้องนี่ล่ะนอนอยู่อูอันนี้ล่ะผีโสกันบ่แม่
โซกันละสามโมงเช้านึงเฮ้ย
ครับ
โสมาสามโมงเช้า
อืม
ตอนสามโมงเช้าแจ้งแจ้ง
กินเขาอิ่มแล้วก็พ่อใหญ่หงองก็เด้อหงองบ้านนี่เราก็โอ้ยนอนถ่ายแล้วมันแดดเราก็ไปแล้วผู้เดียวอ่ะ
อืม ค่ะ มันก็เสิร์ฟๆแล้วเนาะกินข้าว
ก็เสียบๆแล้วกินเขาอิ่ม
อิ่มใหม่ๆเนาะ
เงี้ยแต่ว่าสิบเจ็ดสิบเจ็ดเด็กหน่อยมาโซกันมาเลยสิบเจ็ดเมื่อขึ้นเฮ้ยกูนอนมันบ่ได้นอนนะเนาะ
โซกันมาเลยบ่แม่ ค่ะ ค่ะแม่
ลุกไปหายาง
จะคนเกาะสามคนบ่ผี
ยางมาจัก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 มา
อื มค่ะ โซเลกันมา
โซกันมาเลยเลย
อืมเออแปลกเนาะช่วงนี้ไอ้ผีโซกันผีเด็กน้อยได้ช่วงนี้
แมน
บอกเลขถูกช่วงนี้หลายซองพร้อม
โอ
เออ แบบว่าเอ๊ะห้ยังเนาะมื้อนั้นเฮาอยู่ไสก็ผีเด็กน้อยโซกันมาอ๋ออีก อีกหมองหนึงที่อยู่อีสานใต้น่ะ อันนั้นก็ผีเด็กน้อยคือกันบอกก็ถือคือกันนี่แหล้ว
ว่าลุงไปสมองบ่อน
ทั่วประเทศสั่นกะว่าสิให้หนูซื้อหมดสุโตหนูก็ซื้อบ่ได้
ซุ่มเจ้า โอ้
<laughs> หนูก็สิเลือกเอาตัวที่หนูมัก
กันกับกับ แมนตี้
หนูก็ว่าเป็นหยังแบบว่าเป็นหยังบางเทื่อเฮาคือสิบ่ถึกนำเขาเพราะว่าบางเทื่อเฮาก็เอาตัวที่เฮามักหั้นนะค่ะแม่
แมนแมน
งวดนี้เจ้าก็แม่นี่นะ
งวดนี้แต่ว่าหนูหั่น
ขอเพิ่นอีกเด้อแม่เด้อ
จ้าจ้า
สิซิมนำอยู่เด้งวดนี้
ครับครับ
มาหากันเถื่อเดียวแต่มือเขาโขดกันถึงไงเนาะ
<laughs> ครับ
แม่นถือสเปกเลยพี่น้องค่ะ
ถึงกับเป๊กเลย
ชอบอีแม่เว้าแบบจริงใจดี
จริงใจ
ค่ะ
มาซื้อน้ำไผ่ซื้อผู้เดียวอันนี้
ครับ
มักอันนี้ล่ะนู่นนั่น
มักผู้เดียวอันนี้ซื้อก็บ่ซื้อหลาย
ค่ะ
ซื้อวางลอยสองลอยสูงสุด
อื มนี่ล่ะพี่น้องคนมีสติ
บ่บอกเพิ่นบ่บอก
คนมีสติได้นี่ คนมีสติในการ
หลังคนแบบว่าซื้อรถกูพัน
เสี่ยงโชค
ครับ
ต้นนั้นต้นนี้
อืม
ยายบอกว่าจังสันคันมักบอกเพิ่นว่าจังสันแล้วก็
หนูน่ะสิเอาความคิดคือแม่ว่าหั่นล่ะ
จังหวะเห็นนางเจ้าว่า ไปยงคือซื้อน้อยแต่ปุ่น
ค่ะ
อ้าวกับพันว่าจังสิเนาะ
อืม
ผัวเพิ่นก็โอ้ยเพิ่นว่า ผัวนางเจ้านั่น
ค่ะ
เมื่อหอยไปย่องไปย่องมากันเด้อ
<laughs>
โอ้ยก็จะ
หนูว่าแต่ก่อนน่ะแม่หนูไปไทยทำหลายๆหม่องหนูเอาบ่สุบอกหมดเงินหลายหมื่นเด้
ว้าย
แต่ละงวดบัดนี้บ่ได้จังซั่นหนูแม่ยงเว้าถึกใจหนูว่าบ่เอาน้ำไผเอาเลขเจ้าของมักเอาเลขฝันนี่คือต้องเป็นจังซี่
แม่น
คันเอาหลายนี่เฮาก็ตายแล้วเนาะแม่เนาะ
เอาไว้
ทุกข์ตาย
คือเขาเอาหมายข่อยนี่เอาซื้อซื้อซื้อข่อยบ่ซื้อเด้
ค่ะ ค่ะ
<laughs>
เนาะ บ่ได้มักนำเนาะ
ซื้อก็หมดเงินหลายแล้วเรายังเงินใช่มันหาบ่ถือได้บาทเนี่ยจะได้บาท
ต้องเอาเลขเจ้าของ ค่ะ โอ้ยเฮาก็ทุกข์แล้วเนาะ
โอ้ย
ต้องมีสติเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ซื้อซ้ำนี่ซื้อเขาเอาพันอันนี้
อืม
บ่ถืออันนี้แถวอัน มันออกแถวนั้นบัดแห้ง
จะได้แม่
หนึ่งหกศูนย์นั่นออกสองเทือนั่น
ค่ะ ค่ะ
ซื้อแล้ว บอกบ่ได้ซื้อเลขสองอันซื้อบ่ได้ซื้อเลขสามโตซื้ออันศูนย์หก
โอ้บ่ได้เอาสองตัว อ๋อซื้อสองตัว
ซื้อสองโตก็ถือ
อ๋อค่ะ
มันรุ่นมาบัดเลขออกแล้วหนึ่งหกศูนย์บัด
อ้าวอีกแล้ว
ซื้ออีกโอ้ยยายเอ้ยเพิ่นว่าเจ้าซื้อแต่อายุเจ้าบ่เพิ่นว่า
<laughs>
ว่าอายุหกสิบเนาะ
ค่ะ
มันบ่ออกดอกโตเก่า
เจ้าถึกซ่อนเลยบอกงวดนั้น
สอนเลยกันยังว่าออกหลักออกอีกอันได้เอ็นมันออกโตเก่านั่น
ก็เจ้าก็ถามว่าคือซื้อแต่ตัวเก่าบ่
ซื้อโตเก่าแต่ยายเขา
เอาอีแม่ก็มีดวงแท้พี่น้อง